สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมาเล่น Amath กันนะคะ เริ่มจากการโอนน้อยออกเลยนะคะ เราก็ได้เล่นเป็นคนแรก เปียได้เล่นเป็นคนที่สอง แล้วก็นินจาคนที่สาม เจลลี่คนที่สี่ค่ะ นี่นะคะแล้วก็จะตัดภาพไปดูการเล่นกันเลยนะคะ ขอเชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ สนุกแน่นอนค่ะ
สอง
เช่
สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแปดเก้าสิบ โอ้อันนี้คูณสองเหรอหรือคูณสาม สาม
ยังก็ได้
ไปเท่าไหร่นับให้หน่อย นับไม่เป็น
อันนี้สอง
สี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ
อันนี้คูณสามป่ะ
ไม่ สิบไม่มี
ไม่ใช่คูณเหรอ มันมันน้ำเงินเออมาดาวดาว
มันคูณสามอ๋อเออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่มีใครเชื่อกูเลยเห็นไหม เอาไหม
เอาวาง
นึกว่าครูพี่เปียหรอ
โอ้มึงเจ็บขา
เออเอา
เป็นไรนั่งนาน
เออ
ตาเบอร์ดี้ละ
คือพวกมึงขึ้นมาถึงพวกมึงก็เล่นเลย
ใช่เล่นเลย
ติดเกมจัด
เอาเล่นเกมใช้สมอง
พวกนี้กูพาเล่นอะไรก็ติดหมด
มันเบี้ยว
คือเบียวอะไรเอ่ยไม่ได้
พูดอะไรเยอะ
ไม่แต่ถ้าเบียวนี้กูพอรับได้อยู่มันเงียบ
เบียว มากูจะจับ
ฉันข้ามตานี่หว่า
ไม่เงียบนะ ทะเลาะกัน
ก็เล่นดิก็เล่นเลย
ทะเลาะกันในวง
เงียบกว่าแบบวูบอะ
เปียกระโปรงนะ ระวังในกล้อง
เอา
แรกๆก็เงียบอยู่แบบหลัง
เอ้ยขอโทษที่ที่ไปด่าคนทักเปีย ใจ
เอามาคนต่อไป
อันนั้นไหมเด้อใครชนะ
เอา ไม่ได้
ใครชนะได้
อะไรเบลตาเบล
ตะกี้ตัวนะ
ต่อไป
ใครชนะหอมแก้มกล้ามาใครจะชนะ
แปด โอ้ย
เริ่มเลยไม่เปลี่ยนคำ
ให้บิวหันแล้วหอม
I'm not a ช้า
ต้องสับ
ฉีก
เอ้า เดสอะเนาะ
ใครคนที่สาม ที่จะเหรอ ฉันไอเปียอ่ะ
ไหนเท่ากับ
เอาตาฉันแล้วเหรอ
อืม
ดูไอ้เปลี่ยนเดี๋ยวมันจะขี้โกงได้
ขี้โกงอะไร
มันหมุนได้นะ
เออใช่มันหมุนได้เดี๋ยว
นี่ใครมีเท่ากับเนี่ย
ตรงนี้ไง
ใช่
นิจาก็ลงอย่างงี้ไง
เดี๋ยวฉันตาฉัน เดี๋ยวอะไรดีวะ
รายชื่อว่า
เจ็ดลบสิบสาม
มันหวานอะ สิบเจ็ดลบสิบสามเหลือ
สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด
สิบสี่
เหลือสี่
เจ็ด เหลือสี่
โอ้ยไม่เปรี้ย คิดแป๊บ สี่อะได้
เออใครมีสี่อะได้เลย
แต่ไม่มีไง
ใช่ ไอเบลมี
ไอบิวหรือเปล่า
ไอเดียวมาก
ไอเบลมี
กูอีกเหรอ
อันนี้จามีสี่
ไม่มี
อ๋อเอออ่ะไปเลย
มันต้องทำต่อปะ
อืม
เพราะมันติดเครื่องหมาย
ตัวไหน
อ่ะ
ใช่มันติด
อ๋อเปลี่ยนที่
แต่ถ้าเล่นกันเองก็ไม่ซีเรียสก็วางเลย
คืออะไร เมื่อกี้มันไม่ได้หรอ
ซีไหม
มันติดอันนี้ไง มันเป็นสมการหนึ่งสมการหนึ่งมันไม่สุด
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ใช่ใช่ค่ะมันสุดได้เยอะมาก
เริ่มใหม่เลยไงนี่จ๊ะ
สาม
อ้าวแล้วอันนี้ใคร
เอ้ยไม่ใช่ โอ้ฉันไม่มีเลยเนี่ย เปลี่ยนละ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
เก้าลบสิบ
ว้ายนั่นไงไอเบลเติมสี่แล้ว
ได้เท่าไหร่คะแนนเดิมได้เท่าไหร่
สาม สี่ ห้า
เจ็ดแปดเก้าสิบ
เจ็ดแปด
ตอบเหรอได้
ได้ไหมพี่
มันแนวไหนนะแนวนอน แนวนอนได้
สอง ห้าเจ็ดแปดเก้า
กูมันเริ่มเล่นยากละ
ได้เก้า
ไป
ยอมแพ้เลย